พี่น้องชาวราศีธนูครับในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 ท่านจะมีข่าวดี มีเรื่องราวที่ดีๆผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้ ได้รับพรวิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากบุญกุศลให้ได้อะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีธนูครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีธนูในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงโชคลาภโอกาสการเปลี่ยนแปลงการพลิกเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นมาดูกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีธนูก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ4ถ้วยนะครับพี่น้องชาวราศีธนูครับ4ถ้วยคือ เรื่องของความรู้สึกทางใจการรอคอยในสิ่งที่คาดหวังในสิ่งที่ต้องการอาจจะมาช้าอาจจะมาไม่ตามที่ท่านต้องการในระยะแรกๆนะครับอาจจะมีความผิดหวังมีความคิดมีความกังวลมีเหตุการณ์ชวนให้หงุดหงิดในเส้นทางของการงานรวมทั้งวิถีชีวิตด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็นเดทนะครับเดทคือการเปลี่ยนแปลงเรื่องสุขภาพเรื่องของปัญหาเรื่องของการย้ายงานบางคนต้องย้ายงานแบบรวดเร็วบางคนมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยอย่างรวดเร็วด้วยซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับความไม่พอใจความทุกข์ความกังวลนะครับก็เป็นปัญหาสุขภาพอีกประการหนึ่งด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวราศีธนูไม่ควรมองข้ามนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการงานเป็น ก้าวไม้เท้านะครับก้าวไม้เท้าคือการงานที่มากขึ้นเยอะขึ้นนะครับบางคนทำงานประจำอยู่แล้วก็มีอาชีพเสริมอาชีพสำรองที่เติมเข้ามาด้วยนะครับหรือไม่ท่านอาจจะมีคำสั่งเข้ามาแบบที่ทำงานที่ท่านไม่อยากจะทำรับผิดชอบในส่วนที่ยังไม่อยากจะรับผิดชอบในช่วงนี้นะครับก็เกิดความกังวลความเครียดความทุกข์รวมทั้งปัญหาของสุขภาพตามมาด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ6ถ้วย6ถ้วยคือโอกาส โอกาสของการได้เงินโอกาสของการที่จะพลิกเปลี่ยนอะไรที่มันไม่ดีมันแย่ๆมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้กลับมาฟื้นฟูมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่รอคอยเงิน มีโอกาสจะสมหวังนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบไม่รู้ตัวมาก่อนด้วยรับแบบฟุกๆรวมทั้งจะมีโชคลาภทางด้านของการเงินเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือโอกาสของการเงินที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นอัศวินเหรียญเงินที่รอคอยอาจจะมาช้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาวราศีธนูครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินโอกาสที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ไม่ดีมีโอกาสดีนะครับจะได้รับเงินก้อนที่ท่านรอคอยอยู่นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับนี่คืองานนะครับเมื่อกี้นี่เราบอกว่าการงานมีงานเยอะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับคนที่มองโลกในแง่ดีคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงจากวิกฤตเป็นโอกาส ท่านก็จะสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามาจากการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเริ่มต้นงานใหม่เดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จเกิดความมั่นคงทางด้านของการงานและมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินตามมาด้วยก็เป็นปัจจัยที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3นะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูครับคือเรื่องของความรักนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น9ถ้วยนะครับ9ถ้วยคือการที่ชาวราศีธนู มีโอกาสที่จะเข้า ในงานสมาคมพบเจอคนเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับการที่ท่านเจอคนเยอะๆก็จะมีคนทั้งคนชอบคนไม่ชอบอะไรเข้ามาค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับรวมทั้งการเลือกเกี่ยวกับความรักก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดจะมีความรักกำลังจะคบกับใครอยู่ช่วงนี้นะครับมีโอกาสเลือกสิ่งที่ดีที่สุดคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวท่านดีกว่านะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Judgment นะครับ Judgment คือเรื่องของความสมหวังสิ่งที่รอคอย จะมีโอกาสนะครับการรอคอยนี้หมายถึงการรอคอยด้านอื่นๆด้วยเรื่องงานเรื่องการเงิน จะมีข่าวดีๆเข้ามาด้วยนะครับคนที่รอคอยสิ่งต่างๆจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นส่วนประเด็นความรักนะครับคนที่รอคอยความรัก ก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับจะพบเจอคนที่จริงใจคนที่ใช่คนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างท่านเวลา ต้องการนะครับร่วมทุกข์ร่วมสุขเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงได้นะครับนี่เป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสก็ใช่หรือว่าจะเป็นเรื่องของพรหมลิขิตก็ใช่เช่นเดียวกันนะครับนี่คือเรื่องของโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นสมหวังขึ้นนะครับมีพรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรให้โอกาสให้ความสำเร็จเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นนะครับงานเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่จะพัฒนาให้เกิดความมั่นคงต่อไปครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาวราศีธนูครับเป็น2ดาบ2ดาบคือการติดต่อการสื่อสาร หลายๆคนนะครับอาจจะกำลังคบอยู่กับคนต่างชาติอยู่ห่างไกลกันก็เป็นไปได้นะครับการติดต่อในช่วงเดือนกรกฎาคมขอให้ติดต่อด้วยความรอบคอบระมัดระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นมาอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่ 4 คือเรื่องของปัญหาสุขภาพและแนวทางของการแก้ไขพี่น้องชาวราศีธนูจะมีแนวทางนี้อย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 กันเลยนะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่เจออุปสรรค ด้านการงานการเงินความรัก มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับชีวิตของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆมีงานมีเงินมีความรักมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าอาจจะช้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มชัดเจนเป็นรูปธรรมตามลำดับนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น7ไม้เท้า7ไม้เท้าคือการแข่งขันโอกาสจะดีขึ้น การคัดเลือกกฎเกณฑ์กติกาการประมูลงานการตัดราคาอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องชาวราศีธนูมีโอกาสนะครับท่านสมัครงานไว้สัมภาษณ์งานไว้ มีโอกาสที่จะได้รับด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้เข้าทำงานตามที่ท่านต้องการด้วยหรือไม่ท่านก็กำลังประมูลงานมีโอกาสจะเป็นผู้ชนะท่านต้องการผ่านเกณฑ์การคัดเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้ท่านก็จะได้รับผลเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ดาบ6ดาบก็คือการคลี่คลายปัญหานะครับชีวิตของท่านเดินหน้ามาใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางใกล้จะถึงชัยชนะแม้ว่าท่านจะเหนื่อยท่านจะท้อท่านจะเจออุปสรรคหลายๆอย่างในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าโอกาสของพี่น้องชาวราศีธนูจะเป็นความจริงจะมีความสำเร็จนะครับการงานจะดีขึ้นเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานรอคอยงานจะสมหวังนะครับการเงินก็เริ่มดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาความรักก็จะเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพก็จะเริ่มได้รับการดูแลรักษาฟื้นฟูสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่อยเป็นค่อยไปโอกาสชัยชนะของท่านมีแล้วนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำแนะนำแนวทางเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีธนูเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับเป็นหนึ่งถ้วยอารมณ์ดีบรรยากาศดีจิตใจสำคัญนะครับมุ่งมั่นแล้วพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะยกระดับตัวเองจะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีความสุขมีความสมหวังมีความมั่นคงนะครับพี่น้องชาวราศีธนูครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีธนูในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 นะครับเส้นทางของอาชีพการงานของท่านอาจจะเริ่มต้นเดือนใหม่กรกฎาคมด้วยปัญหาด้วยความรู้สึกยุ่งยากลำบากใจอุปสรรคหลายๆด้านการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเกี่ยวข้องจิตใจก็ไม่ค่อยดีไม่มั่นคงนะครับ สิ่งเหล่านี้ท่านต้องหนักแน่นค่อยแก้ค่อยเปลี่ยนแปลงรอคอยอดทนด้วยความมุ่งมั่นว่าชีวิตของท่านต้องเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับและโอกาสของท่านก็จะเริ่มเป็นจริงนะครับเส้นทางของการเงินมีโอกาสที่จะ ได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้เงินที่ท่านรอคอยจะได้รับนะครับรวมทั้งมีโอกาสจะได้รับโชคได้รับเงินแบบฟลุกๆไม่รู้ตัวว่าจะได้เงินก็จะหมุนเข้ามาตลอดนะครับรวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจากการงานก็จะเริ่มเข้ามามีรายรับมีรายได้มีค่าตอบแทนเข้ามานะครับทำให้การเงินของท่านเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับท่านอยู่ในช่วงเวลาของการคัดเลือกการคัดสรรการดูแลคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะได้มีความรักเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคนที่รอคอยมีโอกาสจะสมหวังจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับวงจรชีวิตงานด้วยเงินด้วยความรักด้วยนะครับมีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นพบคนรักที่จริงใจคนที่ใช่คนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างท่านด้วยนะครับหรือว่าท่านบางคนก็อาจจะมีความรักการติดต่อการตกลงการสื่อสารอยู่กับชาวต่างชาติในช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องรอบคอบในการที่จะติดต่อสื่อสารด้วยนะครับเพราะว่าบางทีผิดพลาดก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้นะครับ ส่วนทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับมีแนวโน้มที่ชาวราศีธนูจะคลี่คลายปัญหาได้ตามลำดับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานอุปสรรคทั้งหลายจะผ่านพ้นรวมทั้งเรื่องของการได้รับงานใหม่ๆมีงานเข้ามาเปลี่ยนแปลงการงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยแล้วจะดีขึ้นนะครับเรื่องของการเงินก็มีรายรับรายได้ที่ดีขึ้นคลี่คลายปัญหาแก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักก็จะเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งท่านมีการสมัครสอบการที่แข่งขันตรงนั้นตรงนี้การคัดเลือกกฎเกณฑ์กติกาใดๆก็ตามท่านมีโอกาสจะเป็นผู้สมหวังนะครับสิ่งดีๆจะเริ่มหมุนเข้ามาบรรยากาศใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นความสุขความสมหวังก็จะตามมานะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูครับ เอาละครับวันนี้มหาพยากรณ์ดวงของพี่น้องในราศีธนูในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2566 มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านทุกคนจงได้พบกับสิ่งที่ดีๆมีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้พบกับความสมหวังรุ่งเรืองการงานการเงินความรักดีดีมากดีตลอดไปสุขภาพก็ขอให้แข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ